สวัสดีค่ะ นี่คือสะพานคู่อะค่ะ สะพานคู่รักนะคะ สีชมพูอะค่ะ กั้นน้ำอนุรักษ์พันธุ์ปลานะคะ ที่นี่คือแม่น้ำสองสีนะคะ ดูชัดๆ ฝั่งสีออกเหลืองๆนะคะ ก็คือน้ำแม่ต๋อมอะค่ะ ฝั่งสีดำๆก็คือน้ำแม่ตึนนะคะ แล้วก็นี่คือการกั้นกระสอบทรายอะค่ะ ของทางเทศบาลต่อต้านภัยแล้งอะค่ะ ร่วมกันกับชาวบ้าน และก็เด็กนักเรียนนะคะ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำก็คือมีปลามาอยู่ที่นี่เยอะมากเลยค่ะ ตอนช่วงนี้ก็คือ น้ำจะแห้ง ปลาก็มาอยู่ตรงที่เขากั้นน้ำนะคะ สังเกตลูกปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ จะพาไปดูปลานะคะ ปลาพวงนะคะ ปลาพวงหินนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ช่วงหน้าแล้งอะค่ะ ปลาจะมาอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย เพราะว่าน้ำจะแห้งหมด ปลาก็จะมาอาศัยอยู่ใต้สะพานคู่รักนะคะ ไม่รู้มาจากไหนนะคะ เยอะมากเลย แล้วก็ตัวโตด้วยค่ะ พอถึงช่วงเดือนกุมภามีนา เมษาเนี่ยค่ะ ปลาพวงหินก็มาเยอะมากเลยค่ะ มาอยู่ที่นี่หมดเลย ไม่รู้มาจากไหนค่ะ เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำตรงนี้อะค่ะ ที่นี่คือที่พักผ่อนช่วงใกล้ๆสงกรานต์นะคะ เดือนกุมภามีนาเมษาช่วงปีใหม่ไทยมาค่ะ แล้วก็ปีใหม่เมืองก็คือช่วงสงกรานต์ชาวบ้านก็จะมารวมกันที่นี่นั่งทานอาหารเย็นกันที่นี่ เป็นการคลายร้อนนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ควรอนุรักษ์ไว้นะคะ เรื่องความสะอาด โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เราต้องรีบไปทำธุระอย่างอื่นต่อค่ะ สวัสดีค่ะ